สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูกิ่งนะคะ kingkarn Yokyong ค่ะ วันนี้เราจะมาตะลุยข้อสอบ NT วิชาภาษาไทยนะคะ ข้อที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กันค่ะ มาดูข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ อ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อ สิบเจ็ด หนึ่ง ลูกจันทร์เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีสีเหลืองกลิ่นหอม สอง กะเพราเป็นผักสวนครัวที่นิยมปลูกในครัวเรือน สาม งานแกะสลักผักและผลไม้ ต้องอาศัยความปราณีต สี่ เทศกาลสงกรานต์ ผู้คนนิยมประแป้งและใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส อ่า โจทย์ถามว่า ข้อความหมายเลขใดมีคำที่สะกดผิดนะคะ นักเรียนจะต้องหาคำที่สะกดผิด ข้อไหนถูกแล้วไม่ต้องเลือกนะคะ เลือกข้อที่สะกดผิด มาดูหมายเลขหนึ่งนะคะ ลูกจันทร์เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มีสีเหลืองกลิ่นหอมนะคะ คำที่น่าสนใจนะคะ ที่เราต้องการจะเช็คเนี่ยก็คือคำนี้ค่ะ เพราะคำอื่นเนี่ยนักเรียนก็เห็นไหมมันถูกหมดเลย มาดูคำว่าลูกจันทร์ นักเรียนรู้รู้จักลูกจันทร์ไหมคะ ลูกจันทร์เนี่ยจะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ผลสุกก็จะมีสีเหลืองหอมนะคะ กินได้ มันจะแบบหอมๆนะคะ อร่อยนะคะ ลูกจันทร์นะคะ ลูกจันทร์จออะนอจัน แบบนี้เขียนถูกแล้วนะคะ ลูกจันทร์จออะนอจันเขียนถูกแล้วนะคะ มันจะมีอีกอันหนึ่งเราเรียกว่าต้นจันนะคะ ต้นจัน อ่า จออะนอจัน ใช้ทอนอนะคะ จันทนแบบนี้นะคะ อ่ะ ต้นจันตัวนี้นะคะ มันจะเป็นชื่อพันไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรานำส่วนของต้นจันเนี้ยมาทำเป็นดอกไม้จันทร์ นักเรียนรู้จักดอกไม้จันทร์ไหมคะ เวลาเราไปเผาศพอะค่ะนักเรียนนะคะ เราจะไปวางดอกไม้จันทร์ใช่ไหมคะ ดอกไม้จันทร์เนี่ยเราจะใช้ตัวการันคือตัวทอนอแบบนี้นะคะ จันทนแบบนี้มาจากต้นจันทร์เนี่ยค่ะ เขียนเหมือนกันนะคะ เราไม่ได้ใช้ตัวนี้ที่นักเรียนคุ้นเคยคำหนึ่งก็คือคำว่าจออะนอจันทอรอใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือวันจันทร์ ถ้าทอรอเนี่ยคือวันจันทร์ ดวงจันทร์แบบนี้นะคะ เราจะคุ้นชินกับคำนี้นะคะ แต่ถ้าลูกจันทร์เป็นผลไม้เนี่ย เขียนจออะนอจันแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขหนึ่งตัดไปเลยเพราะมันถูกแล้วนะคะ มาดูหมายเลขสองค่ะ กะเพราเป็นผักสวนครัวที่นิยมปลูกในครัวเรือน คำที่น่าสนใจที่เราจะมาเช็คกันก็คือคำว่า กะเพราในใครชอบกินผัดกะเพราวัดคูยางบ้างนะคะ นักเรียนก็เอ่อพูดถึงกันว่ามันอร่อยใช่ไหมคะ คำนี้กะเพราเขียนถูกแล้วนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าอ้าวคุณครูคะมันไม่ใช่กระเพราเหรอคะคุณครูนะคะ ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่กระนะคะ มันต้องใช้กะเพรานะคะ กะเพรานะอีกคำหนึ่งนะคะ นี่ครูให้เพิ่มไปนะคะ เขาชอบออกข้อสอบเหมือนกัน คือคำว่ากะเทยนะ ต้องเป็นกะเทย ไม่ใช่กระเทย กะเทยแบบนี้นะคะ กะเพรานะคะอ่ากะเทยชอบกินกะเพราอ่าเนี่ยใช้กะเหมือนกันนะคะนี่เอาไปท่องเป็นเทคนิคการจำเล็กๆ ต่อไปอ่ะเพราะฉะนั้นหมายเลขสองก็ไม่มีคำที่สะกดผิดก็ตัดออกไป ทีนี้มาดูหมายเลขสามค่ะ งานแกะสลักผักและผลไม้ ต้องอาศัยความปราณีตอ่ะ <coughs> อันนี้ถูกต้องแล้ว ไม่มีคำไหน แต่คำนี้ค่ะ มาสะดุดนิดนึงนักเรียนค่ะ ข้อนี้มันจะค่อนข้างยากนะคะอ่าก็คือคำว่าปราณีต <coughs> คำว่าปราณีตนะคะ นักเรียน นักเรียนรู้ไหมว่ามันต้องใช้ปราหรือประนะคะคำนี้ที่ถูกต้องมันจะต้องใช้คำว่า ประณีตค่ะนักเรียนไม่ใช่ปราณีต ต้องใช้ประณีตนะคะ ประณีตหมายถึงเรียบร้อย งดงาม ละเอียดละออนะคะ เช่นงานฝีมือ ประณีตนะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ ประณีตไม่ใช่ปราณีตนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่สะกดผิดก็คือหมายเลขสามนั่นเอง ทีนี้เรามาดูหมายเลขสี่กันดีกว่าค่ะ เทศกาลสงกรานต์ อ่ะ สงกรานต์ กรออานอกรานต์ ตอเต่ากาลานถูกต้องแล้ว ผู้คนนิยมประแป้งและใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส อ่ะ คำนี้ค่ะดูนะ บาง บางคนบอกว่าคุณครูขาไม่ใช่ปะแป้งเหรอคะ คำนี้สะกดถูกแล้วนะคะ หมาย คำว่าประแป้งหมายถึงแตะหน้าหรือเนื้อตัวให้เป็นจุดๆด้วยแป้งนวลผสมน้ำนะคะ เช่นวันสงกรานต์ใช่ไหมคะ เราจะแป้ง อ่า ผสมน้ำมาประประประอย่างเงี้ยที่แก้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเรียกว่าการประแป้งถูกแล้วนะคะ อันนี้สะกดถูกแล้วก็ตัดออกนะคะ ข้อที่เป็นคำตอบที่สะกดผิดอยู่ก็คือหมายเลขสามนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อ อ่า สิบแปด <coughs> นะคะ ข้อที่สิบแปด อ่านประโยคแล้วตอบคำถามข้อสิบแปด ประโยคบอกว่า แม่ย้อมผมสีน้ำตาลนะคะ แม่ย้อมผมนะคะ รู้จักการย้อมผมใช่ไหมคะนักเรียน อ่า แม่ย้อมผมสีน้ำตาล นักเรียนสังเกตคำตัวหนาคำว่าผม โจทย์ถามว่าข้อใดมีการใช้คำชนิดเดียวนะคะ ชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคข้างต้น ข้อนี้เขาต้องการจะทดสอบเราเกี่ยวกับหลักภาษาเรื่องชนิดของคำนะคะ นักเรียนจะต้องมีความแม่นยำนะคะ มีความรู้ในเรื่องของชนิดของคำหลักๆอย่างน้อยสามชนิดนะคะ ก็คือคำนามนะคะ เคยเรียนไหมคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ใช่ไหมคะ ชื่อโรงเรียนวัดคูยาง ชื่อเรา ชื่อเพื่อนของเรา ดินสอยางลบ โต๊ะ ไม้บรรทัด นะคะ กระเป๋า ถุงเท้า รองเท้า เสื้อผ้า นะคะ เป็นคำนามหมดเลยใช่ไหมคะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือคำสรรพนาม อ่ะคำสรรพนามคือคำที่เราเรียกแทนคำนามเลยค่ะ สมมุติเพื่อนชื่อไก่นะคะ เราก็เรียกไก่อ่ะแต่พอครั้งต่อไปเราเรียก ไก่เธอกินข้าวมาหรือยังอ่ะเราก็จะใช้คำว่าเธอเนี่ยเป็นบุรุษสรรพนามนะคะ แทนคำว่าไก่ อืม ฉันกินมาแล้วนะอ่ะฉันเห็นไหมคะเรียกแทนตัวเราเองเราไม่ได้ใช้ชื่อเราว่ากิ่งเนี่ยเราใช้ว่าครูอ่ะเหมือนอย่างเงี้ยครูจะเรียกแทนตัวเองว่าครูอ่านะคะอย่างเงี้ย คำไหนที่แทนอ่ะมันคือคำสรรพนาม นะคะถ้าบุรุษที่หนึ่งก็จะเป็นตัวผู้พูดฉันอย่างเงี้ยบุรุษที่สองก็จะเป็นเธออย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อีกชนิดหนึ่งที่นักเรียนควรจะต้องรู้นะคะก็คือคำ กริยา กริยานี่จะเป็นอาการต่างๆใช่ไหมคะกินเดิน <coughs> กินเดินนอนนั่งหัวเราะร้องไห้ว่ายน้ำเตะ ต่อยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคำกริยานะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะนักเรียนจะต้องรู้ว่าคำว่าผมในประโยคเนี้ยมันเป็นคำชนิดไหน นะคะแม่ย้อมผมสีน้ำตาลนักเรียนผมที่อยู่บนหัวของเราอะเส้นผมอะเส้นผมมันเป็นคำอยู่ในชนิดไหนนักเรียนเป็นนามหรือสรรพนามหรือกริยาคะ เส้นผม เส้นผมมันเป็นคำนามใช่ไหมคะเส้นผมเนี่ยอยู่บนหัวของเราเนี่ยเป็นคำนาม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็มาหาว่าตัวเลือกหนึ่ง สอง สามหรือสี่ คำที่ขีดเส้นใต้เนี่ยที่มันเป็นคำนามเหมือนกับ ประโยคที่กำหนดให้ มาดูตัวเลือกที่หนึ่งค่ะเธอไปกับเขาเมื่อเช้านี้นักเรียนดูเขาขีดคำว่าเขาเธอ ไปกับเขา อ่ะเขาตัวนี้ นะคะ เป็นคำ สรรพนามใช่ไหมคะ เพราะใช้เรียกแทนคำนาม เรียกแทนชื่อคนอะไม่รู้ชื่ออะไรคนเนี้ยแต่ เขาเรียกว่าเขา มันก็เลยเป็นคำสรรพนาม นะคะ <coughs> ทีนี้มาดูตัวเลือกที่สองเขามาหาฉันวันนี้อ่ะคำว่าเขาตัวเนี้ย แทนชื่อคนเหมือนกันนะคะเรียกแทนชื่อคนมันก็เป็นคำสรรพนาม แต่ถ้าเขาใช้ชื่อว่า กิ่งอ่ะกิ่งมาหาฉันวันนี้ไงอ่ะถ้ากิ่งอย่างเงี้ยเป็นคำนามทันทีเป็นชื่อคนแต่ไม่ได้ใช้เรียกว่ากิ่ง แทนกิ่งใช้เขาแทนเป็นสรรพนาม นะคะเรียกแทนกิ่งอย่างนี้ ต่อไปดูตัวเลือกที่สาม มันหัวนี้หวานมาก นักเรียนดูมัน <coughs> มันหัวนี้หวานมาก คำว่ามัน มันหัวนี้ นักเรียนรู้จักหัวมันไหมนักเรียน มันอะมันสำปะหลัง มันอะไรเงี้ย หัวมันนะคะ ที่เรามาทำขนม หรือว่าเราต้มนะคะ เป็นหัวนะคะ มันเป็นคำนามนะคะ มันเป็นชื่อพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ มันเป็นคำนาม มันตัวนี้ไม่ได้ใช้เรียกแทนสุนัข มันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ปกติคำว่ามันเนี่ยมันก็เป็นคำสรรพนามได้เหมือนกัน เราจะเอาไว้เรียกแทนพวกสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ นก แมว ไก่ หมา เราก็ใช้สรรพนามว่ามัน แต่ว่ามันในประโยคนี้ มันหัวนี้ไม่ได้สื่อถึงเป็นสรรพนามเรียกแทนสัตว์ แต่เป็นคำนามนะคะ เรียกแทน เรียกเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ มันนะคะ ต่อไป <coughs> ตัวเลือกที่สี่ มันเห่าเสียงดังมาก เห็นไหมคะ คำเดียวกันแต่คนละชนิดกัน มันเห่าเสียงดังมาก มันตัวนี้เห่าเสียงดังมาก แทนสัตว์ชนิดหนึ่ง น่าจะเป็นสุนัขหรือเปล่า สุนัขมันเห่าเสียงดังมากเนี่ยคำว่ามันตัวเนี้ยไปแทนสัตว์ตัวนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็นสรรพนามเหมือนกันค่ะนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่เป็นคำนามเหมือนประโยคที่กำหนดให้ก็คือตัวเลือกที่สามนั่นเองค่ะ อืม สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ นักเรียนขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ